สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม คุณรู้สึกดุลลาฮิมกันในช่องบอลสายเกมเมอร์นะฮะวันนี้ผมก็จะกลับมาสอน command กันนะผมนะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนอะไรครับวันนี้เราจะมาสอนวางบล็อกนะผมนะในโหมด Adventure นั่นเองนะผมนะซึ่งผมเคยสอนไปแล้วครั้งนึงนานๆแล้วนะผมนะแต่อันนั้นจะเป็นอีกวิธีนึงนะผมเป็นการใช้บล็อก arrow ในการวางไว้ด้านล่างเพื่อให้มันวางบล็อกได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นอีกวิธีนึงผมนะที่จะทำให้เราสามารถวางบล็อกในโหมด Adventure ได้นะผมนะแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทั้งวางบล็อกแล้วก็ทั้งทุบบล็อกในโหมด Adventure แล้วกันนะก็เอาคลิปเดียว 2 อย่างนะผมทั้ง วางบล็อกในโหมด Adventure และทุบบล็อกในโหมด Adventure เนาะก็สอน 2 อย่างเลยนะผมนะโอเคก็ถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปเก่าเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะผมจะ ขึ้นคลิปเก่าไว้ข้างบนนะครับตรงขอบมุมด้านตรงจอด้านบนเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ วางบล็อกแล้วก็ทุบบล็อกในโหมด Adventure กันเลยดีกว่านะครับโอเคไปดูกันเลยโอเคครับก่อนจะไปเริ่มทำกันเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็จะปรับเป็นโหมด Adventure เรียบร้อยนะผมเห็นไหมAdventure นะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมนะเห็นไหม นี่ผมสามารถนำมาวางได้นะผมบนพื้นนี้เลยอันนี้คือโหมด Adventure นะนี่เห็นไหมนี่คือโหมด Adventure นะครับแต่เราสามารถนำบล็อกมาวางได้นะผมเป็นไงเจ๋งปะวางนี้เลยนะผมนะหรือทุบก็เช่นกันนะ นี่ทุบอยู่ นี่ผมเห็นไหมทุบได้เหมือนกันนะฮะนี่คือโหมด Adventure นะผมแต่ก็สามารถวางบล็อกและทุบบล็อกได้นะผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยแล้วกันนะครับครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะก็วิธีการทำเนี่ยก็คือเราครับจะทำการเสกบล็อกออกมาผมนะซึ่งบล็อกเนี่ยจะเป็นบล็อกพิเศษผมนะที่ทำการอนุญาตเอาไว้ผมนะซึ่งไอ้บล็อกที่เราเสกมาเนี่ยมันจะสามารถวางบนบล็อกที่เรากำหนดเอาไว้ได้นะผมนะก็คือจะเป็นบล็อกพิเศษที่เราต้องเสกขึ้นมาเท่านั้นนะผมนะมันจะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้มันวางบล็อกได้ใน Adventure อะไรอย่างนี้นะผมนะโอเคก็เรามาเริ่มจากการวางบล็อกกันก่อนแล้วกันนะก็วิธีการทำเนี่ยก็เปิดช่องแชทขึ้นมาเลยครับโอเคจากนั้นก็ให้ทำการพิมพ์ตามผมนะก็ถ้าแรกเราก็พิมพ์ทับ give เหมือนเดิมก่อนนะครับเหมือนปกตินะ give แบบนี้ครับแล้วก็วรรค @p แบบนี้ครับแล้วก็ ตรงนี้ทำการเติมชื่อของไอเทมที่เราต้องการจะเสกขึ้นมาก็คือเราจะเอาเป็นบล็อกใช่ปะเราพิมพ์เอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมนะผมจะเอาเป็น diamond block แล้วกันก็ diamond ครับผม แบบนี้นะครับแล้วก็ขีด block ผมแบบนี้ตรงนี้ก็ท่านผู้ชมก็เลือกได้เลยจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วพอเราพิมพ์ตรงชื่อบล็อกตรงนี้เสร็จแล้วก็เว้นวรรคแล้วผมนะหลังจากนั้นก็ให้ทำการเติมจำนวนที่ต้องการจะเสกออกมานะก็ผมจะเอาเป็นสัก 64 อันแล้วกันก็คือ1 stack นะผม 64 อันจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวเลข Data ของบล็อกนะผมนะซึ่งผมก็ให้แนะนำว่าให้เติมเป็น0ไปแล้วกันนะแบบนี้ แบบนี้ก็เรียบร้อยผมนะหลังจากนั้นก็เว้นวรรคนะผมว่าเราเติมจำนวนกับเลข Data เสร็จแล้วเนี่ยก็เว้นวรรคอย่างนี้ทีเนี้ยเราจะต้องเริ่มพิมพ์เพื่อให้มันเป็นบล็อกพิเศษแล้วนะก็ตรงนี้จะพิมพ์ยาวนิดนึงนะผมนะโอเคก็เดี๋ยวไปพิมพ์กันเลย งั้นสำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็พิมพ์ไปว่านะผมนี่เห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมหลังจากเลขศูนย์เนี่ยเราก็เว้นวรรคผมนะแล้วใส่สัญลักษณ์สัญลักษณ์ปีกกาผมไม่แน่ใจนะสัญลักษณ์เนี้ย ปะสัญลักษณ์นี้นะผมเนี่ยใส่สัญลักษณ์นี้ไปนะผมนะพอใส่สัญลักษณ์นี้ไปปุ๊บเนี่ยเราก็ พิมพ์สัญลักษณ์คำพูดนะผมนะแล้วพิมพ์คำว่า Minecraft นะผมนะแล้วจุด2จุด can ขีด place แบบนี้แล้วก็ขีด on นะผมนะจากนั้นก็ใส่สัญลักษณ์คำพูดอีกใส่จุด2จุดสัญลักษณ์ปีกกานะผมแบบนี้แล้วก็ใส่สัญลักษณ์คำพูดแล้วก็เขียนว่า blocks นะผมนะอย่าลืมเติมตัว s นะครับแล้วก็ สัญลักษณ์คำพูดอีกครับผมนะจุด2จุดแล้วก็วงเล็บเปิดนะผมแล้วก็สัญลักษณ์คำพูดนะผมนะหลังจากนั้นเนี่ยก็เติมชื่อบล็อกที่เราต้องการลงไปซึ่งผมเติมเป็น grass นะผมนะหรือว่าบล็อกหญ้านั่นเองก็คือบล็อกที่อยู่บนพื้นเนี่ยนะฮะโอเคบล็อก grass เนาะจากนั้นก็ใส่สัญลักษณ์คำพูดอีกนะผมนะแล้วก็วงเล็บปิดอย่างนี้แล้วก็สัญลักษณ์ปีกกา2อันเป็นการปิดด้านหลังนะผมนะโอเคก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะก็ให้พิมพ์ให้ถูกนะผมนะว่าถ้าพิมพ์ผิดเดี๋ยวคำสั่งจะล้มเหลวเนาะก็มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งผมนะท่านผู้ชมเห็นตรงแถบคำสั่งข้างบนปะตอนนี้เป็นสีเทาใช่ไหมถ้าเป็นสีเทาเนี่ยคือเราพิมพ์ถูกนะฮะแต่ถ้าเราพิมพ์ผิดเช่นผมซื้อผมลบออกไป2อันเนี้ยปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมเห็นตรงชื่อไหมฮะ มันจะเป็นสีขาวเห็นปะถ้าเกิดเป็นสีขาวเงี้ยแสดงว่าท่านผู้ชมพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งผิดนะฮะแต่ถ้าพิมพ์ถูกมันจะต้องเป็นอย่างนี้เห็นปะชื่อข้างบนจะต้องเป็นสีเทานะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วโอเค นี้ลองกดรันคำสั่งเพื่อเสกดูฮะเดี๋ยวเราลองเสกดูนะปุ๊บ พอเสกมาเนี่ยเราก็จะได้บล็อกออกมานะซึ่งไอ้บล็อกเนี้ยจะไม่ใช่บล็อกธรรมดาเราลองกดเข้าไปดูในตัว นี่ไหมมันจะเขียนว่า can be placed on นะผมแล้วก็ glass block นะผมแบบนี้ไอ้ตรงคำว่า glass block เนี่ยคือมันสามารถวางบน glass block ได้นะผมได้นั่นเองเราก็เดี๋ยวเรามาลองวางกันดูนะ โอเคก็เดี๋ยวขั้นแรกก็ปรับเป็นโหมด Adventure ก่อนแบบนี้ปุ๊บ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 แล้วก็ใส่เกมโหมด2นะอันนี้คือเกมโหมด Adventure นะเราลองวางดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมวางได้แล้วผมอันนี้คือ game mode 2นะ game mode Adventure ก็วางได้แล้วนะผมนะเป็นบล็อกพิเศษเองที่เรากำหนดไว้ว่าให้มันวางบนบล็อก glass ได้นะโอเคประมาณนี้ ทีนี้เราลองไปดูว่างถ้าสมมติเราไปวางบนบล็อกที่เราไม่ได้กำหนดล่ะผมกำหนดไว้ที่บล็อกหญ้าใช่ปะคือบล็อกนี้แต่ถ้าผมเราไปวางบนบล็อกอื่น เห็นไหมฮะ เห็นไหมวางไม่ได้นะครับจะวางได้เฉพาะบล็อกที่เรากำหนดเท่านั้นผมซึ่งบล็อกที่กำหนดก็คือจะเป็นบล็อกหญ้าใช่ปะ มันก็จะวางได้บล็อกเดียวผมนะ แต่ก็มีวิธีการเพิ่มอยู่นะผมถ้าท่านผู้ชมต้องการเพิ่มเนี่ยเราก็ทำการพิมพ์เหมือนเดิมเป๊ะนะซึ่งผมได้คัดลอกคำสั่งไว้แล้ว พอพิมพ์อย่างนี้เสร็จเนี่ยเราก็ย้อนมาตรงนี้เห็นว่าตรงคำว่า glass ป่ะพอเราเติมจุด2จุดตรงนี้ไปใช่ไหมเราเติมสัญลักษณ์คำพูดใช่ป่ะวิธีการเพิ่มทำยังไงให้เขียนงี้ปุ๊บใส่สัญลักษณ์ลูกน้ำลงไปฮะแล้วก็ใส่สัญลักษณ์คำพูดอีก หลังจากนั้นพอเขียนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเติมชื่อบล็อกที่ต้องการลงไปก็เอาเป็น stone แล้วกันก็ stone ผมแบบนี้ พอเติมอันนี้เสร็จเนี่ยเราก็เติมปุ๊บอีกอันหนึ่งนะผมพอเพียงว่า stone เสร็จเนี่ยอย่าลืมเติมสัญลักษณ์ลูกน้ำนะ เติมสัญลักษณ์ลูกน้ำไปด้วยอีกอันหนึ่งนะผมแบบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยหลังจากนั้นเรากด run ดูนะเห็นไหมตอนนี้มันก็จะมีบล็อก glass กับบล็อก stone นะผมเรากด run ดูปุ๊บ ทีนี้เราจะได้บล็อกมาอีกอันหนึ่งทีนี้เราลองดูชื่อบล็อกฮะ นี่ผมนะมันก็จะมีคำว่า stone เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่งนะผม ทีนี้เราลองวางดูเราสามารถวางบนบล็อก glass ได้นะผมนะแล้วก็สามารถวางบนบล็อก stone ได้ด้วยเช่นกันนะผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วทีนี้ครับถ้าเราอยากจะเพิ่มอีกได้ไหมผมเพิ่มได้อีกนะฮะสามารถเพิ่มได้ตามใจท่านผู้ชมเลยก็ผมก็จะเพิ่มอีกสักอันนึงแล้วกันนะให้ท่านผู้ชมดูสัก3อันก็เหมือนเดิมเลยครับสัญลักษณ์ลูกน้ำสัญลักษณ์คำพูดแล้วก็ชื่อบล็อกครับผมก็ผมจะเป็นบล็อก cobblestone แล้วกันก็ cobble ผมแล้วก็ stone นะครับแบบนี้ที่สำคัญอย่าลืมเติมนี้นะผมนะสัญลักษณ์แบบนี้ปิดตอนหลังด้วยถ้าถูกต้องชื่อไอ้ตรงแท็กคำสั่งข้างบนจะกลายเป็นสีเทาเห็นไหมที่ลองกด run ดูครับ ทีนี้เราก็ลองไปดูกัน มันก็จะมีชื่อบล็อก3อันเห็นไหม glass block นะผม stone ไอ้ cobblestone แล้วก็ stone นะฮะ เรามาลองดูกันนะฮะ อันนี้ปรับโหมด Adventure กัน game mode นะผม2นะฮะ โอเค ทีนี้ลองดูนะบล็อก glass นะฮะ วางได้ครับผม แล้วก็บล็อก cobblestone วางได้นะฮะ แล้วก็บล็อก stone วางได้นะผมนี่ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้วางได้ แต่ถ้าบล็อกอื่นล่ะ ก็วางไม่ได้เหมือนเดิมนะผมนะ ก็กำหนดได้เลยจะเอากี่อันท่านผู้ชมก็กำหนดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการวางบล็อกในโหมด Adventure ทีนี้เราไปดูวิธีการทุบบล็อกในโหมด Adventure กันบ้างนะครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการทุบบล็อกในโหมด Adventure กันบ้างเนาะก็ผมจะเลือกไอเทมที่ในการจะใช้ทุบเนี่ยเป็น pickaxe แล้วกันเนาะอ่ะโอเคก็ทำเหมือนเดิมนะครับก็พิมพ์เสกเหมือนเดิมครับก็พิมพ์ทับ GIVE อย่างนี้ครับเป็นวรรค @p เป็นวรรคแล้วก็เติมชื่อไอเทมที่เราต้องการจะเอามาทุบก็ผมจะเอาเป็น pickaxe แล้วกันก็เอาเป็น diamond pickaxe ก็ได้เหมือนเดิมนะครับ diamond ผมขีด pickaxe แบบนี้ครับ diamond pickaxe ก็ใครจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ได้เอาเป็น netherite pickaxe อะไรก็ได้แล้วแต่ผมเอาเป็น diamond pickaxe แล้วกันนะครับเหมือนเดิม แล้วก็เป็นวรรคนะผมจำนวนนะครับก็เอาเป็น1อันแล้วกันนะครับ แล้วก็เลข data เอาเป็น0แล้วกันนะครับ แบบนี้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นวรรคทีนี้เราก็จะเขียนคล้ายๆเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะผมนะนี่เราก็จะเขียนแบบนี้นะครับหลังจากตรงเลข1กับเลข0ใช่ไหมแล้วก็เป็นวรรคออกมาแล้วเขียนคำว่าปีกาผมแล้วก็สัญลักษณ์คำพูด Minecraft ผม2จุด can ขีด destroy ผมนะจะเปลี่ยนเป็น destroy แทนนะขีด can destroy แบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์คำพูดผมจุด2จุดนะผมสัญลักษณ์ปีกาสัญลักษณ์คำพูด blocks นะผมเหมือนเดิมเลยนะเห็นไหมเห็นปะเขียนแนวเดิมเลยผมเปลี่ยนตรงคำตรงนี้เป็น destroy เฉยๆนะครับเห็นไหมคล้ายๆเดิมเลยนะฮะแล้วก็กำหนดชื่อบล็อกไปจะเป็นบล็อกอะไรก็กำหนดไปผมซึ่งผมเลือกเป็นเจ้า stone กับ glass เห็นไหม นะเป็น stone กับ glass นะฮะโอเคทีนี้ก็เหมือนเดิมครับแล้วก็อย่าลืมดูตรงข้างบนด้วยว่าแท็กคำสั่งเป็นสีเทาหรือเปล่าถ้าเป็นสีเทาก็กด run ฮะ โอเคทีนี้เราก็จะได้ pickaxe ออกมาซึ่ง pickaxe ก็จะเป็น pickaxe พิเศษเช่นกันผมนะมันก็จะเขียนนี่ can break นะผม แล้วก็เขียนชื่อบล็อกออกมาก็เป็นบล็อก glass กับบล็อก stone ทีนี้มาดูกันก็ปรับตัวเองไปโหมด adventure นะผมนะ adventure ก็แบบนี้ปุ๊บโอเคทีนี้มาลองดูนะฮะเราเขียนมันเขียนว่า can break ก็คือบล็อกหญ้ากับบล็อก stone ใช่ปะมันก็จะขุดได้แค่บล็อกหญ้ากับบล็อก stone นะก็อ่านไหมนี่บล็อกหญ้านะครับ ขุดได้นะนี่โหมด adventure นะขุดได้นะผม ส่วนบล็อกstone นะครับก็ขุดได้เช่นกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่บล็อกอย่างอื่นเนี่ยขุดไม่ได้นะครับ เห็นไหมขุดไม่ได้เนาะบล็อกอันอื่นขุดไม่ได้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะผมนะก็เขาจะเพิ่มเนี่ยก็เหมือนกับ pickaxe เลยครับง่ายๆเหมือน pickaxe เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มกันนะผมก็มันก็จะเหมือนอันที่แล้วเนาะก็อันนี้จะเป็นอันเดิมที่ผมพิมพ์ไว้นะ ก็ทำการนี้ผมปุ๊บอย่างนี้สัญลักษณ์น้ำไปแล้วก็สัญลักษณ์คำพูดนะผมแล้วก็ชื่อบล็อกที่เราต้องการก็COBB นะผม BBLE ผมแบบนี้แล้วก็ STONE นะครับชื่อบล็อก cobblestone ผมก็เป็นบล็อกเดิมแล้วกัน cobblestone แล้วก็ปุ๊บแบบนี้นะครับเห็นไหมทีนี้ชื่อวงก็จะกลายเป็นสีเทาเห็นปะแล้วก็กดรับคำสั่งได้เลยปุ๊บ ทีนี้ pickaxe ของเราครับผมก็จะสามารถทุบบล็อกได้3ชนิดนะผมนะก็จะมี นี่ผมทุบบล็อกดินได้นะผมนะแล้วก็ทุบ cobblestone ได้ด้วยนะครับแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ทุบบล็อก stone ได้ด้วยนะผมนะ ก็ประมาณนี้เลยผมท่านผู้ชมต้องการกี่บล็อกก็ไปทุบกันไปตั้งกันได้เลยเนาะจะเอากี่บล็อกก็แล้วแต่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็กำหนดกันตามใจชอบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยผมก็เป็นการสอนวางบล็อกแล้วก็สอนทุบบล็อกในโหมด Adventure ที่ก็สอนไปละเอียดพอสมควรเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ